แซ่บแท้แซ่บหลาย
สวัสดีครับทุกคนอาร์ตครับผม วันนี้จะมาทำอะไรกินนิดนึง แต่ว่าเอ่ออาจจะเป็นซื้อกินแล้วนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปทำไปซื้ออาหารมาประกอบแล้วก็ก็หลังจากคราวที่แล้วทำแฮมเบอร์เกอร์ยักษ์ไปนะฮะโอ้โหถ้าเป็นลมฮะว่าจะได้กินตอนเย็นทำตั้งแต่เช้าจนเย็นแล้วก็อดข้าวหนึ่งวันอีกมากินนะฮะรอบนี้พักก่อนนะครับ เดี๋ยวกินอะไรกันง่ายๆ แต่ว่าผมไปซื้อมาแล้วนี่นะฮะแฮมไก่ย่างห้าดาวครับผม เดี๋ยววันนี้เราไปกินไก่ย่างห้าดาวกัน อยากกินมานานแล้วไปกินกันทุกคน
เอาละครับทุกคนเรียบร้อยแล้วครับ ไก่ย่างห้าดาวที่ผมอยากกินนะครับ วันนี้ขออนุญาตใช้เสียงเบานิดนึงเพราะว่าจะเป็นการทดสอบระบบเสียงด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ว้าว ใจวันนี้ผมเอาน้ำจิ้มมาสามแบบนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มไก่นะที่ทางร้านแถมให้สูตรปกติอยู่แล้วนะครับ อันนี้จิ้มแจ่วนะครับ น้ำจิ้มแจ่วมากันก็ผมเพิ่มมาสูตรหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากกินมากเลยนี่นะจิ้มซีฟู้ดนะครับ เรามาดูว่าน้ำจิ้มอันไหนมันจะอร่อยมากกว่ากันนะครับ ผมขอจิ้มน้ำนิดนึงเด็ดปีกก่อนละกันอืมชอบมาก เนื้อนุ่มมาก หวานปีกไปแล้ว นี่ดีกว่าเดี๋ยวคราวนี้ผมจะทดลองน้ำจิ้มนะฮะ เริ่มจากมาตรฐานก่อนเลยน้ำจิ้มไก่รสชาติไม่เคยเปลี่ยนนะไก่ย่างห้าดาวถือว่าสุดยอดแล้ว ถ้าเป็นไก่ย่างสี่ดาวสามดาวนี่ไม่มีนะ อันนี้ห้าดาวถือว่าตัวท็อปเลยสองดาวสามดาวไม่มี ไก่ย่างชั่วคราวก็ไม่มีเป็นห้าดาวเลยนะหรูเหรียญคู่ด้วยเดี๋ยวมาลองน้ำจิ้มตัวสองกันนะฮะจิ้มแจ่วจิ้มแจ่วสมัยก่อนไม่มีนะฮะนั้นจิ้มแจ่วกินเยอะๆเลยจะได้รู้รสชาติ อืม อร่อยครับ น้ำจิ้มแจ่วอร่อย ปกติตามข้อตามอะไรนี่ผมกินไม่เหลือนะเดี๋ยวนี้เอาเก็บไปก่อน อ่ะเดี๋ยวเรามาดู น้ำจิ้ม อันสุดท้ายกันอ่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้ลงน้ำจิ้มซีฟู้ดอกดีกว่าอก ผมฉีกอกเลย เครื่องเทศเนื้อเนื้อเน้น นี่ฮะ เนื้อส่วนอกนะครับเดี๋ยวจิ้มซีฟู้ดนะซีฟู้ด ซีฟู้ดเนี่ย อร่อยมากเนื้ออกแน่นมากเลยครับ ไม่ใช่ไก่ธรรมดานะเนี่ยเนื้อแน่นขนาดนี้มันไก่ตัวเมียนะแน่นอน ไก่ตัวเมียที่ยังไม่มีอะไรกับไก่ตัวผู้ด้วยนะเนื้อแน่นขนาดนี้นะ หวานมาก ซีฟู้ด ซีฟู้ดก็อร่อยนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาลองส่วนก้นนะฮะก้น หรือเรียกว่าตูดไก่นั่นเองฮะตูดไก่ตรงนี้ฮะนี่ฮะ จิ้มแจ่วนะ หวาน คือผมว่ารสชาติเขาไม่มีตกเลยนะเครื่องเทศนี่ แน่นๆเหมือนเดิมเนี่ยฮะดูเครื่องเทศด้านในฮะ เป็นแบบ original เลยนะฮะเนี่ยกี่ปีกี่ปีก็รสชาติไม่เคยเปลี่ยน ผมก็ ยังชอบกินนะแต่บางทีก็ลืมๆไปเจออาหารข้างนอกนะ นี่ฮะ น้ำจิ้ม อ่า standard ละกันเนาะ อืม ในหนังไก่ล้วนๆ หนังไก่ฮะ ตัวนี้จิ้มแจ่วฮะ โอ้ยจิ้มแจ่วด้วยจิ้มแจ่วด้วย อืม อ้าวแซ่บแท้แซ่บหลาย เดี๋ยวผมลองเนื้อหน้าอกทีนะชอบผมว่าเนื้อมันแน่นมากแล้วนี่นะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะจิ้มซีฟู้ดบ้างละอันนี้นะ จิ้มซีฟู้ด เนื้อแน่นอย่างนี้ต้องเป็นไก่ที่ออกกำลังกายนะฮะเป็นไก่ที่ cardio มาแล้วเนี่ยเนื้อมันจะแน่นนะฮะแบบไขมันน้อยเซลลูไลท์น้อยเนื้อหวานอร่อยนะ นั่นเป็นไก่ที่แบบเข้าฟิตเนส cardio นะฮะ อร่อยจริงครับลองไปซื้อกันมากินดูนะครับใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะ ผมว่าผมชอบจิ้มแจ่ว จิ้มแจ่ว standard โอเคแต่ซีฟู้ดก็ตามชื่อเนาะผมว่าเหมาะกับกุ้งเผาอะดีแล้ว นี่ครับทุกคน ตรงนี้มันจะเป็น กระดูกอ่อนนะกระดูกอ่อนเนี่ย มันกินได้นะ กระดูกอ่อนติดกระดูกอ่อนแล้วมีหนังติดด้วยเนี่ยฮะ อันนี้ต้องต้องจิ้มแจ่วละ ต้องกัดกระดูกอ่อนเนาะ อร่อยจริงทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวกินต่อให้หมดเลยนะฝากกดไลค์นะฮะกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวอยากให้กินอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณที่ติดตามชมจนจบนะฮะ ลืมติดตามช่อง อาร์ตฉึกฉึกไชแนล ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ